อติชาตัง อนุชาตัง ปุตตมัชฌติปันดิตา อวชาตัง นะอิจฉันติ โยโหติกุระคันทโน ขอโอกาสจากพระสงฆ์ ที่มาอยู่ในที่นี้รวมกับอาตมาเป็น3รูปเรียกว่าพระสงฆ์จตุรวรรค ประกอบไปด้วยพระภิกษุ4รูปได้ชื่อว่าสงฆ์สามารถที่จะทำสังฆกรรมได้ทุกอย่าง เว้นแต่การภาวนาและการรับกฐินเท่านั้น อย่างเช่นเวลาที่พระจะ สวดปาฏิโมกข์4รูปนี้ก็สามารถที่จะสวดปาฏิโมกข์ทำสังฆกรรมอุโบสถนั้นได้ รูปหนึ่งสวด รูปนั้นก็เป็นผู้ฟังไปด้วยที่ครบไป4รูปนั้น เพื่อที่จะได้กล่าวสัมโมทิกถา ให้เป็นเครื่องบันเทิงเริงใจในบุญในกุศล ที่คุณสุภสิทธิ์จิระเจริญยิ่ง พร้อมกับคุณพ่อคุณวรพันธ์ คุณแม่จิราพร และแฟนสาวชื่อว่าอะไรนะ ภัสรา ได้มาทำบุญทำกุศลโดยการถวายสังฆทานเรียกว่าวัตถุธรรมทายธรรม ให้แก่พระภิกษุทั้ง4รูปอยู่ในคณะเก้านี้ ในกุฏิหลังนี้ที่อาตมาให้ชื่อว่ากุฏิพระธรรมกรรมฐาน 9 กุฏิพระธรรมในวงเล็บเองด้วยนะ คือพระธรรมเอง <laughs> เป็นกุฏิพระธรรมเองลงมือทำเองอย่างที่เห็นในภาพตอนเช้านี้คุณวรพันธ์ก็เจอในเฟซแล้วใช่ไหม ที่ไปละเลงขัดอยู่ข้างบนถึง4ชั่วโมงเต็มนะฮะ ขัดพื้นไม้สักต้องทำพื้นไม้สักเอง ก็เป็นเรื่องที่น่าอนุโมทนายินดีที่คุณสุภสิทธิ์จิระเจริญยิ่ง ได้ขนขวายในบุญในกุศลที่เริ่มจากการที่ได้ตระเตรียมทานด้วยตนเอง เรียกว่าเป็นปุพพเจตนาในเบื้องต้นเลย ขณะที่ทำการตระเตรียมทานเพื่อที่จะมาถวายแก่พระสงฆ์ทั้ง4รูปนี้ ก็เกิดความปราบปลื้มปราโมทย์ ในการขนขวายที่จะจัดทำ ทายธรรมวัตถุทานออกมานี้ เรียกอย่างหนึ่งว่าเป็นวยาวัจจมัย คือบุญสำเร็จด้วยการขนขวาย ไม่ว่าจะเป็นปุพพเจตนาเกิดขึ้นในเบื้องต้นของการที่ได้ตระเตรียมทานแล้วก็เกิดความปราบปลื้มปิติปราโมทย์ในการตระเตรียมทานนั้น ก็ยังได้ชื่อว่าเป็นการทำความเพียรให้บุญกุศลเกิดขึ้นอีกอย่างหนึ่งที่เรียกว่าไวยาวัจจมัย บุญสำเร็จด้วยการขวนขวาย ในความเป็นจริงแล้วถ้าเราต้องการที่จะทำบุญทำกุศลเนี่ย ควรที่จะทำความเพียรในการขวนขวายด้วย อย่าพึงพอใจในการทำบุญแบบสำเร็จรูป การทำบุญแบบสำเร็จรูปเนี่ยจะทำให้เราขาดความเพียรในการขวนขวายจะทำ อย่างเช่นที่เราไปซื้อเอาถังสังฆทาน แล้วก็มาถวายแก่พระสงฆ์ง่ายๆ อันนั้นเรียกว่า ทานสำเร็จรูป คือเขาทำสำเร็จรูปไปแล้วขอให้เรามีเงินเท่านั้นก็สามารถที่จะไปซื้อมาแล้วก็ถวายให้แก่พระสงฆ์ได้ทันที เราก็จะขาดความเพียรในการขวนขวายทำนั่นเอง ถ้าเราเพิ่มความเพียรด้วยการในขวนขวายทำออกมาอย่างเนี้ย สังเกตไหมว่า เราจะได้ความปราบปลื้มปราโมทย์ในการที่เราขวนขวายในการตระเตรียมทานนั้นด้วย ถ้าดูตัวอย่างอย่างหนึ่งก็จะเห็นได้จากการที่พระอาจารย์เนี่ย ตระเตรียมตั้งกล้องเซตค่ากล้องทำโน่นทำนี่เพื่อที่จะกล่าวธรรม ในขณะนั้นก็มีความรู้สึกว่าเป็นสุขนะ จิตเป็นสมาธิเหมือนกันไม่ค่อยคิดเรื่องอะไรเลย ขณะตระเตรียมที่จะมาแสดงธรรมเนี่ย อันนี้ก็เรียกว่าเป็นการทำความเพียรเพื่อที่จะทำให้เรานั้นเกิดความปราบปลื้มปราโมทย์มีความสุขในขณะที่ทำนั้นได้ด้วยและถ้าเกิดขึ้นมาได้อย่างนี้ก็ถือว่าถึงพร้อมด้วยปุพพเจตนาและเจตนาในเบื้องต้นเป็นไวยาวัจจมัยบุญสำเร็จจากการขวนขวายจากการทำความเพียร ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีของการที่เราจะได้ทำบุญ และต่อมา เมื่อได้มาพบพระพบสงฆ์ เช่นอยู่ในกุฏิหลังนี้ เห็นพระเห็นเจ้าแล้วท่านก็พูดอีกอย่างหนึ่งว่าการได้เห็นพระสงฆ์นั้นน่ะก็คือการได้เห็นพระกาสาวพัสซึ่งเป็นธงชัยของพระอรหันต์ เมื่อเราเห็นพระเห็นเจ้าเห็นธงชัยของพระอรหันต์แล้วเกิดความปราบปลื้มปราโมทย์ได้ด้วย ก็จะเป็นทัศนานุตริยะเป็นมงคลข้อหนึ่งในมงคล30ประการที่ปรากฏอยู่ใน มงคลสูตร และ ได้กล่าวคำถวายทานขณะที่ยกทานขึ้นเพื่อที่จะถวายแก่พระสงฆ์ก็เกิดความปราบปลื้มปราโมทย์ด้วย ตัวนี้เรียกว่าจาคะเจตนา ถึงพร้อมด้วยเจตนาในการบริจาคออกไปถวายแก่พระสงฆ์ และเมื่อได้ อยู่ในกระบวนการของการทำบุญกรรมที่เริ่มจากปุพพเจตนามาสู่จาคะเจตนา สำเร็จเสร็จสิ้นไปเรียบร้อยแล้ว ออกจากกุฏิหลังนี้ไปกลับไปสู่บ้าน ได้ระลึกถึงทานที่ตนถวายโดยดีเรียกว่าสุทินนางวัตเมธานังทานที่ข้าพเจ้าถวายเดี๋ยวหนอแก่หมู่พระสงฆ์นี้ ก็เกิดความปราบปลื้มปราโมทย์ได้อีก ก็จะเป็นปราปรเจตนา เจตนาในภายหลัง ซึ่งเจตนาภายหลังถ้าเรารึกอยู่บ่อยๆนี่ยิ่งจะเพิ่มกำลังของบุญกุศลขึ้นมานะ เราคอยรึกอยู่แล้วอ๋อเราไปทำทานอยู่ตรงนั้นตรงนี้มีพระสงฆ์มารับเราอย่างนั้นอย่างนี้ ก็มีความรู้สึกว่าปลาบปลื้มใจ ถ้าเรา รึกถึงทานที่ให้ดีแล้วครั้งใดก็เกิดความปลาบปลื้มใจขึ้นมาครั้งนั้น บุญกุศลในตอนหลังนี่จะเพิ่มขึ้นนะ จะเพิ่มขึ้น แล้วต่อไปยังเป็นอปราปรเจตนาได้อีกคือเจตนาต่อๆมาต่อมาได้อีก ให้เราหมั่นระลึกถึงกุศลที่เราทำ ถ้าในแง่นี้ก็เรียกว่าเป็นจาคานุสตินั่นเอง การระลึกถึงการบริจาค ที่เราได้ถวายแก่พระสงฆ์ไปแล้วเรียกว่าจาคานุสติ เป็นอนุสติหนึ่งในอนุสติ10ที่ขึ้นต้นด้วยพุทธานุสติ ตามระลึกถึงพระพุทธเจ้าธรรมานุสติตามระลึกถึงพระธรรมเจ้าสังฆานุสติตามระลึกถึงพระสังฆเจ้า ก็จะมาเป็นจาคานุสตินี่แหละการระลึกถึงทานที่เราถวายบริจาคไปแล้ว เป็นอนุสติอย่างหนึ่งที่ทำให้เราเกิดบุญเกิดกุศลขึ้นมานั่นเอง ตามพุทธคาถาบาลีมีมาในพระไตรปิฎก อาตมาภาพสาธกยกขึ้นแสดงเป็นนี่คือบทในเบื้องต้นนั้น เพิ่งจะจับมาตอนเช้าเนี่ย <laughs> ตอนตื่นมานะ ตอนตื่นมาก็รู้ว่า บุตรชายคนโตของคุณวรพันธ์จะมาถวายสังฆทาน อาตมาก็รีบไปดูข้อมูลแล้วก็จำเอาไว้ก่อนที่จะทำงานนะ ทำงาน4 ชั่วโมงเต็มนะ พระอาจารย์ต่อเนื่องไม่หยุดเลยเดี๋ยวจะพาไปดูผลงานของการทำอยู่ข้างบนเป็นอย่างไรนะฮะ ในนี้พอ หลังจากฉันเพลเสร็จแล้วก็ทบทวนเอาไว้หน่อย แต่พอตื่นมาแล้วก็จัดเตรียมกล้อง ก็รวบรวมไว้อยู่แต่พอจะพูดจริงก็พูดผิดไปสักหน่อย พระคาถาบทนั้นที่พระพุทธเจ้าตรัสเอาไว้ว่า อติชาตังอนุชาตังปุตตมัชชันติปัณฑิตา อวชาตังนอิจฉันติ โยโหติกุละคันธโน มาบุญเพ็งเรียนประโยคปท9กุลคันธโนแปลได้ไหม แปลว่าอะไร ต้องไปอ่านพระไตรปิฎกละอันนี้เรียนประโยคปท9อยู่มหาก็เรียนประโยคปท9อยู่ใช่ไหม เรียนอยู่เหมือนกันนะสององค์นี้กำลังเรียนประโยคปท9อยู่สอบประโยคปท8ได้แล้วนะ คือบางทีพระเราที่เรียนสำเร็จเป็นมหาปริญญาแล้วยังไม่เข้าไปอ่าน ข้อความในพระไตรปิฎก ก็จะมีศัพท์ที่ไม่มีอยู่ในที่เรียนมา ไปเห็นแล้วก็จะแปลไม่ได้ ก็ต้องไปอาศัยความแปลท่านแปลเอาไว้ก็จะแปลออกมาได้อาตมาก็เหมือนกันเอ๊ะกุลคันธโนแปลว่าอะไรเนี่ย ก็ไปดูความแปลที่ท่านแปลเอาไว้ก็ได้ความแปลออกมาว่า บัณฑิตทั้งหลาย ย่อมปรารถนา อติชาตบุตร อนุชาตบุตร ย่อมไม่ปรารถนาอวชาตบุตร ผู้ที่ทำลายตระกูล อวชาตบุตรเนี่ย แปลว่าบุตรที่ ไปทำลายตระกูลคือชื่อเสียงตระกูลอันดีงามสืบทอดมากลายเป็นว่าเมื่อบุตรแบบนี้เกิดขึ้นมาแล้วบุตรแบบนี้ก็จะไปทำลายตระกูลไปทำลายชื่อเสียงของตระกูล อติชาตบุตร คือบุตรที่ยิ่งไปกว่าบิดามารดา อนุชาตบุตร คือบุตรที่คล้อยตามบิดามารดา ส่วนอวชาตบุตรคือบุตรที่ต่ำกว่าบิดามารดา พระพุทธเจ้าได้อธิบายไว้ว่า บุคคลใด บิดามารดา ไม่ตั้งอยู่ในศีลห้า คือ ไม่เว้นจากปาณาติบาตฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ไม่เว้นจากการถือสิ่งของที่บุคคลอื่นไม่ได้ให้ ไม่เว้นจากกาเมสุมิจฉาจาร พูดปดมุตเทศดื่มสุราเมรัยยาดองของบุญมาเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท ไม่ประกอบไปด้วยกัลยาณศีลที่ดีงามไม่มีศรัทธา ตั้งอยู่ในความประมาท แต่ว่าบุตรของเขาที่เกิดออกมานั้นกลับเป็นผู้ที่ไปสมาทานมั่นอยู่ในศีลห้า เป็นผู้ประกอบไปด้วยศรัทธาเป็นผู้มีศีลมีกระทำที่ดีงาม บุตรผู้นี้ได้ชื่อว่าอติชาตบุตร คือบุตรที่ยิ่งกว่าบิดามารดาบิดามารดาไม่ตั้งอยู่ในศีลแต่บุตรคนนี้มาตั้งอยู่ในศีล อนุชาตบุตร บิดามารดาตั้งอยู่ในศีลในธรรมมีศรัทธามีศีลมีกรุณาที่ดีงาม บุตรก็คล้อยตามบิดามารดาก็คือตั้งอยู่ในศีลตั้งอยู่ในธรรมมีศีลห้า ไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไม่ละเอาสิ่งของที่เขาไม่ได้ให้ไม่ประพฤติผิดในกามไม่พูดปดมุเทศไม่ดื่มสุราเมรัยยาดองของเมาเป็นแห่งความประมาท ก็ได้ชื่อว่าเป็นอนุชาตบุตร ส่วน บุตรสุดท้ายอวชาตบุตร <laughs> อันนี้ก็คือว่าบิดามารดาตั้งอยู่ในศีลตั้งอยู่ในธรรมแต่ว่าบุตรออกมาแล้วก็กลับไม่ตั้งอยู่ในศีลอยู่ในธรรมกลายเป็นคนสำเร็จเทเมา ทำผิดศีลอะไรต่อไม่อะไรเป็นต่างๆได้มากมายอันนี้ก็ได้ชื่อว่าเป็นอวชาตบุตร ในที่นี้ก็น่าจะบอกว่าคุณสุภสิทธิ์จิระเจริญยิ่งเนี่ย เป็นอติชาตบุตรหรืออนุชาตบุตร คุณวรพันธ์ต้องถามคุณวรพันธ์ <laughs> อติชาตบุตร คุณลูกก็บอกว่าเป็นอนุชาตบุตรคุณลูกก็ถ่อมตัวส่วนคุณพ่อก็ยกย่องบุตรให้เป็นอติชาตะ เป็นบุตรที่ยิ่งกว่าตนเอง ถ้าคุณพ่อพูดออกมาอย่างนี้ก็แสดงว่าคุณลูกเนี่ย ตั้งแต่ที่เกิดมาก็เริ่มที่จะขนขวายไปตั้งอยู่ในศีลตั้งอยู่ในธรรม เล่ามาว่าไป อยู่ในการดูแลของคุณลุงใช่ไหมคุณลุงก็จะพร่ำสอนในเรื่องของบุญของทานในเรื่องของบาปของกรรม
ลุงเป็นอาจารย์
ตอน อาจารย์สอนลุง
เป็น อาจารย์ ลุง
เป็นอะไรนะ
สอนหนังสือ
เป็นอาจารย์ที่เขาสอน
สอน
เป็นอาจารย์
วิชาการลงทุน
การลงทุน ฟังเป็นคุณลุงไปลงทุนนะ
เขาเรียกลุงโฉลก
ลุง
อาจารย์ลุงโฉลก
นะ แสดงว่าเริ่มจากการที่เข้าไปเรียนวิชาในการลงทุน กับคุณลุงคนนี้ ที่เป็นผู้สอนการลงทุนนะ แล้วคุณลุงคนนี้ก็ทราบข่าวว่าเป็นผู้ที่ตั้งมั่นอยู่ในศีลในธรรมชอบบอกให้ไปทำบุญถวายทานใช่ไหม แล้วก็ไม่ยอมฉีดวัคซีนเหมือนอาตมาด้วยนะ เชื่อเรื่องของบุญเรื่องของกรรมมากเลยเนี่ย ไม่ยอมฉีดวัคซีนก็แสดงว่ามีความเชื่อมีความศรัทธาในเรื่องของบุญกรรมเป็นอย่างดีเลยนะ ก็คงจะเป็นการเริ่มต้นชีวิตของคุณสุภสิทธิ์จิรเจริญยิ่งโดยการที่เรียนการลงทุนจากคุณลุงคนนั้นแล้วก็มาขนขวายในเรื่องของการให้บุญให้ทานการให้ศีลการมาตั้งอยู่ในศีลตั้งอยู่ในธรรม ถ้าตามที่เล่ามานี้ก็แสดงว่า อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นตั้งแต่ชีวิต ในวัยหนุ่มครั้งแรกกว่าคุณวรพันธ์ใช่ไหม คุณวรพันธ์กว่าจะเข้ามาตั้งอยู่ใน การเป็นพุทธสายบุญเนี่ยก็อาจจะใช้เวลานานกว่านะฮะแต่คุณลูกเนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่ยังหนุ่มๆเลยก็แสดงว่าเป็นอติชาตบุตรนะฮะเป็นบุตรที่ยิ่งกว่าบิดาที่มาตั้งอยู่ในศีลในธรรมก่อนกว่าบิดามารดาที่กว่าจะตั้งลำได้ตั้งฐานะได้
เร็วกว่าเร็วกว่า
มาตั้งอยู่ในศีลธรรมมาคนกันในบุญกุศลเนี่ยอายุวัยจะ50แล้ว ส่วนคุณลูกก็ถ่อมตนว่าคล้อยตามบิดามารดาความจริงก็ต้องคล้อยตามอยู่แล้วล่ะเพราะว่าเห็นตอนหลังว่าคุณพ่อคุณแม่ก็เป็นสายบุญละมาทำบุญทำกุศลแล้วอย่างนี้นะฮะ ก็คล้อยตามบิดามารดามาทำบุญทำกุศลกัน ความจริงก็มีพุทธบัญญัติที่ตัดต่อมาจากนี้นะ โดยตรัสว่า บุคคลใดเป็นอุบาสก ได้ชื่อว่าเป็นบุตรในโลก บุคคลนั้นผู้เป็นบุตรในโลกนั้น เป็นผู้มีศรัทธาประกอบด้วยศีล เป็นผู้มีความอบอ้อมอารี รู้ความประสงค์ภาษาบาลีว่าวัฏัญญู คือรู้ถ้อยคำ คือประมาณว่าพระพูดอะไรบางอย่างออกมาหรือใครพูดอะไรบางอย่างออกมา ที่เขาไม่กล้าจะพูดเต็มปากเต็มคำ ประมาณว่ามีความประสงค์อะไรบางประการอยู่แต่เขาไม่อาจที่จะพูดได้อย่างเต็มปากเต็มคำเนี่ย คนคนนี้เขาก็ฉลาดรู้ในถ้อยคำนั้นเรียกว่าวัฏัญญู แล้วคำต่อมาคือวีตมัชราปราศจากความตระหนี่ทีเหนียว ก็จะปรากฏอย่างรุ่งเรืองในท่ามกลางบริษัท ดุจพระจันทร์วันเพ็ญพ้นออกมาจากเมฆหมอกลอยเด่นอยู่ในท่ามกลางนภาอากาศฉะนั้น อันนี้เป็นพุทธวาจาพุทธวาจาของพระเจ้าเฉพาะนะต่อจากคาถานี้แต่เป็นคาถาเหมือนกัน แต่อาตมาไม่ได้จำมาว่าจะยาวไปนะฮะก็เลยจำเฉพาะช่วงต้นเท่านั้น ที่บอกว่าบัณฑิตทั้งหลายย่อมปรารถนาอติชาตบุตรอนุชาตบุตร ย่อมไม่ปรารถนาอวชาตบุตรผู้ทำลายสกุล อวชาตบุตรนี่ทำลายสกุลเลยนะคือเรียกว่าชื่อเสียงของพ่อแม่ที่ทำมาดี ในตระกูลนั้นอย่างไรเนี่ยอย่างเช่นพ่อแม่เป็นสายบุญทำบุญทำกุศล ให้ทานรักษาศีลประพฤติปฏิบัติธรรมแต่ลูก นอกจากจะไม่คล้อยตามแล้วก็ทำเสียไปเลยนะไปอีกทางอื่นอันนี้ก็ถือว่าทำลายชื่อเสียงของสกุล เรียกว่ากุละคันธโนนั่นเอง ผู้ทำลายสกุลของตนเองนะ ก็ขอให้คุณสุภสิทธิ์ จิระเจริญยิ่งที่เป็นบุตรชายคนโตของคุณวรพันธ์โยมจิราพรจิระเจริญยิ่ง ได้ดำเนินตามรอยทาง ที่บิดามารดาดำเนินมาแล้วก็ ไปตั้งมั่นอยู่ในศีลอยู่ในธรรมเป็นผู้มีศรัทธา เป็นผู้ที่ขนขวายในการที่จะทำบุญทำกุศล เมื่อถึงเวลาโอกาสบางอย่างที่จะได้ขนขวายทำบุญทำกุศลให้เกิดบุญเกิดกุศลสิริมงคลปราบปลื้มใจของตนเอง ก็หาเวลามาทำซึ่งความจริงแล้วก็พระสงฆ์ในสังฆมณฑลนะคุณสุภสิทธิ์เราก็พิจารณาว่าจะไปทำที่ใด ได้ทั้งนั้นขอให้เป็นพระสงฆ์ที่อยู่ในศีล227ข้อนี้ ทั้ง4รูปเนี่ยก็เป็นพระสงฆ์ในพุทธศาสนาก็มีความแม้นเหมือนกันในพระสงฆ์ทั่วสังฆมณฑล ที่เป็นสาเถรวาทอยู่ในประเทศไทยนี้ ในที่อื่นเช่นพม่าศรีลังกาสาเถรวาทก็เหมือนกัน ก็จะทำให้เรานี่เป็นผู้ที่ขนขวายในการทำบุญทำกุศลไว้อยู่เนืองซึ่ง ก็เป็นไปเพื่อประโยชน์ของตัวเรานี่แหละ ที่จริงแล้ว บางครั้งเราอาจจะบอกว่าเอ๊ะหมอคนนี้ไม่ดี หมอคนนี้ ทุศีลหมอคนนี้รักษาโรคไม่ดีมีความประพฤติปฏิบัติที่ต่ำทราม ถ้าเราเป็นโรคเนี่ยเราจะไปรักษากับหมอคนนั้นไหม
ไม่ไป
ถ้าเรารู้อยู่ครั้งรู้อยู่แท้ๆว่าคนเนี้ยเป็นคนไม่แต่ว่าพอเรามีโรคขึ้นมาเนี่ยจะไปรักษากับ
เราบอกเขา
ก็ยังต้องไปนะ
จำเป็น
ก็จำเป็นต้องไปที่จะไปรักษาโรคกับหมอคนนั้นนะ คือบางทีเราก็อาจจะต้องมองผ่านอะไรบางอย่างของพระนะถ้าเราจะทำบุญ ถ้าจะทำบุญแล้วอย่าคิดมาก คืออาจจะทราบเอ๊ะเป็นอย่างไรพระวัดนี้อะไรเงี้ยแต่ว่าไม่มีที่ไหนที่จะให้เราไปทำได้นะ ก็มองผ่านไปเสียก็ยังได้นะฮะแต่ถ้าดีกว่านั้นก็คือเราก็พิจารณาซะหน่อย เรียกว่าวิจัยทานังสุขตัปปสัทถัง ทานที่เลือกให้เนี่ยพระสุคตเจ้าสรรเสริญนะ เราเป็นทายกเจ้าของแห่งทานเนี่ย เราย่อมมีสิทธิในการที่จะเลือกหรือพิจารณาปฏิคหกรูปแปรมารับทานของเรานะ
ใครคน
ต้องรู้จักใคร่ครวญพิจารณานะวิจัยใคร่ครวญเนี่ยวิจัยทานังเนี่ยรู้จักวิจัยใคร่ครวญก่อนที่จะทำทาน พระสุคตเจ้าสรรเสริญนะซึ่งก็จะเป็นไปเพื่อกุศลอันยิ่งของเรานั่นเองถ้าหากว่าเราได้ปฏิคหก จะได้คุณภาพสักหน่อยรู้ว่าเป็นพระมีศีลนะฮะถ้ามารับทานของเราก็จะเป็นไปเพื่อประโยชน์คุณเพื่อความสุขของเราไปตลอดกาลนาน ในวันที่คุณสุภสิทธิ์จิระเจริญยิ่ง พร้อมกับคุณพ่อคุณวรพันธ์คุณแม่คุณจิราพร พร้อมกับแฟนสาวชื่อพัสลาเห็นไหม ได้มาทำบุญทำกุศลในวันนี้ก็ขออนุโมทนาด้วยความยินดีและธรรมาภาพในนามของพระสงฆ์ ขอรึกถึงเอาคุณของพระศรีรัตนตรัยคือคุณของพระพุทธคุณของพระธรรมคุณของพระสงฆ์ พร้อมทั้งกุศลจริยาสัมมาปฏิบัติที่คุณสุภสิทธิ์จิระเจริญยิ่งได้กระทำบำเพ็ญมา ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้มารวบรวมกันเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพระปัจจัยส่งเสริมให้คุณสุภสิทธิ์จิระเจริญยิ่ง พร้อมคุณพ่อคุณวรพันธ์พร้อมคุณแม่คุณจิราพร และแฟนสาวชื่อพัสรา ให้ได้ประสบแต่ความสุขความเจริญร่มเย็นร่มเงาของพุทธศาสนาปราศจากทุกโศกโรคภัยอุปัทวันตรายทั้งหลายทั้งสิ้น แล้วก็ให้เจริญด้วยจตุรพิธพรชนะสี่ประการกล่าวคืออายุวรรณสุขภระพะปฏิภาณธนสารสมบัติ ขอให้มีดวงตาที่สดใสดวงใจที่ชื่นบานขอให้พบดวงแก้วขอให้แคล้วจากบ่วงมาร ขอให้บรรลุถึงมรรคผลนิพพานในอนาคตการอันใกล้นี้ด้วยเทอญ
สาธุสาธุสา
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคะรังเอวเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชฌตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนรโสยะถา มณิโชติรโส ยะถา
สติติโย
วิวัญชันตุสัมภโร โค วินัส
สตุมา
เตภวัตวันตรายโยสุขี
ทีคา
ยุโกภาวะอภิวาทนาสิริสนิ
จัง
วุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลังอายัญจะโค ทักขินา
เทนา
สังฆมิสุปฏิทิตาทิคารตังหิตายาสถานาโสอุปกา
ปฏิโส
ยาติธรรมโมจะอายังนิทาสิโตเปตา
นะปู
ชาจากตาอุราราภรัญจะภิก
ขุ
นมโนปทินังตุมเห ปุญญังปัสสุตังอนาปกันติรัตนตยานุภา
เว
นรัตนาตยเตชะสาธุคารโร
ตปย
เวราโสกาสาตุจุปัทวาอเนกา อันตรายาปิวินาสันตุอเสสโต
ชยเส
ทิทานังลาภังโสทิภาคยังสุขัง
พลัง
สิริอายุจวันโนจะโพคังวุ
ทิจย
สวาสตวาสาจะอายุจะชีวเสติภวันตุเตภวตุสาพมังคารังรัก
ขันตุสา
พเทวตาสัพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสาพมังคารังราคันตุสัพ
พเทวตา
สัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิ
ภวัน
ตุเตภวตุสัพพมังคารังรัก
ขัน
ตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเต สุนัขตังสุมังคลังสุปาภาตังสุโหทิตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยตังรามจาริสุปทาขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาขินังปทาขินังมโนกรรมังปณิทิเตปทาขินาปทาขินานิกตวานรพันตเทปทาขิเน มีความสุขความเจริญร่มเย็นดีนะ ได้รับน้ำพุทธมนต์ เดี๋ยวก็ตักน้ำพุทธมนต์ไปด้วย